เริ่มจากอุปกรณ์ที่เราใช้นะฮะ ตอนนี้เป็นตะกร้อที่เราผูก เพื่อรอในการที่จะผูกกับตัวเบ็ดนะครับเราจะทำ ผูกสายไว้แบบนี้เรียบร้อยนะฮะส่วนตัวเบ็ดนะครับเราจะใช้เบ็ดเป็นตัวเบ็ดจินุนะครับจินุ2เขียวนะฮะ วันนี้ก็จะมาผูกเบ็ดเบอร์2นะฮะ นี่ฮะ ส่วนสายที่เราใช้นะฮะถ้าเป็นเบ็ดเบอร์2นี่เราจะใช้สาย PE นะฮะ นี่ครับ สายคูณ4นะฮะ โอเคนะครับครีมที่เราใช้ก็จะเป็นนะฮะ ไว้ดึงนะฮะไว้ตัดนะครับ มาเริ่มกันดีกว่าครับ เริ่มจากนะครับสายที่ PE ที่เราผูกเนี่ย เราก็จะ ส่วนจะผูกวิธีไหนเนี่ยแล้วแต่ตามถนัดนะครับแต่ของเราเราจะใช้วิธีผูกแบบนี้ครับเราจะใช้ปลายสายเชือก2เส้นนะฮะมาประกบกันอย่างนี้ครับนี่ฮะ แล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะนี่ฮะผมจะใช้ตัวเบ็ดนะครับ ตะขอเบ็ดนะครับนี่ฮะวางอย่างนี้ครับ วางอย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะ วางแบบนี้ครับ ครับผม แล้วนะครับเราก็จะพันนะครับนี่ฮะพันแบบนี้ครับ พันเรียงกันเลยนะครับนี่ฮะพันไป เนี่ย สักผมใช้8 ถึง 9 รอบนะครับแบบนี้ฮะนี่ฮะเราจะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะฮะวิธีดึงนะฮะผมจะใช้ครีมนะครับ ครีมดึงที่ปลายสายนะครับจับให้แน่นครับ ค่อยๆลูดครับนี่ลูดไปอย่างนี้ครับ นี่ฮะ ลูดแบบนี้ครับ จะใช้วิธีรูดกันแบบนี้นะครับนี่ฮะเราจะได้แบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะนี่ครับเราจะดึง ตำแหน่งที่เราจะไว้ อันนี้คือปลายเกสรเบ็ดนะครับ นะฮะ แล้วเบ็ดที่เราผูกเนี่ยสายจะต้องดูด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ส่วนอย่างนี้ ไม่ได้นะครับ เราจะใช้วิธีกันอยู่อย่างนี้ฮะเพื่อองศาในการวัดปลาจะติด หลังจากนั้นนะครับตัวนี้ครับเราก็จะใช้ด้ามแปรงสีฟันนะฮะที่มันมี นิ่มๆด้วยนะครับ มันจะได้ไม่ลื่นครับเราก็เอาปลายสายส่วนที่เหลือนะฮะอันนี้ตัวเบ็ดอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราจะมัดกับ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยดึงนะฮะว่ามันจะแน่นขนาดไหน สังเกตนะครับว่าตัวเบ็ดนี้ ตัวเชือกที่เราผูกเนี่ยมันยังไม่รัดมากนะครับ ดูนะครับ หลังจากนั้นมันจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ฮะ นี่นะครับนี่ แล้วเราจะดึงครับ ดึงให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับเห็นไหมครับมันจะรัดอย่างแน่นเลยนะครับ แล้วนะครับเราก็จะจับตัวเบ็ดอีกที แล้วก็ดึงมาครับ นี่ฮะ แค่นี้เองครับ ส่วนปลายที่เหลือนะฮะเราก็จะใช้ครีมตัดนะฮะตัดออกนะครับตัวนี้ครับ ตัดปลายสายนะครับนี่ฮะ เราก็จะได้เบ็ดตัวนี้ฮะที่มีความ ผมว่ามันแน่นมากเลยฮะดึงนี่ไม่มีหลุดครับ นี่คือดึงยังไงก็ไม่หลุดครับปลากินยังไงก็ไม่หลุดครับดึงแบบนี้ครับ โอเคขอบคุณมากครับที่อุดหนุนตะกร้อหนูแดงครับ เจ๊งเป้ง